สวัสดีครับผมฟ้าลั่นรถสวย วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะครับ เนี่ยครับเป็นเจ้า Toyota VIGO CHAM นะครับ Prerunner เป็นตัวยกสูงโรงงานนะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ตัว G ตัวท็อปสุดเลยนะครับ VN Turbo นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ เจ้าของเดิมนี่ดูแลรักษาเป็นอย่างดีมากเลยครับคันนี้ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม รับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคันนี้ รถจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวพาไปชมกันครับ ด้านหน้ามีไฟตัดหมอกให้นะครับ ลงด้วยล้อแม็ก ยางขอบ สิบแปด หล่อๆครับ บันไดข้าง โรงงาน สีสันสวยงามครับ บอดี้ภายในเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ แคปเปิดได้นะครับ นี่ครับ เบาะเดิมโรงงาน ยาง ชุดแม่แรงอยู่ครบครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ตัวท็อป มีแอร์แบ็กคู่หน้านะฮะ มีจอ Android แล้วก็มีนี่ครับกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ นี่ ไมล์วิ่งอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโลเองครับ อันนี้รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับดูเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานครับ เนี่ยฮะสวยๆเลย ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับคันคันนี้ สีสวยๆดูคัสซีหน่อย อ่าคัสซีแห้งๆสวยๆเลยครับเนี่ยเป็นตัว Prerunner นะครับ ยกสูงโรงงานกันชนท้าย กล้องถอยหลัง ยางอะไร ท่อเดิมโรงงาน นะฮะ กระบะไลเนอร์ นี่ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานครับ คันนี้ขายกันในราคาถูกๆนะครับ เพียงแค่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ใครที่หาใช้งานอยู่ก็แนะนำคันนี้ไปเลยนะครับ ได้ไปใช้งานคุ้มๆครับ ได้รถปีสูง ในราคาถูกๆครับแคปเปิดได้ด้วยนะครับ พาชมห้องเครื่องกันหน่อยครับ รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเนี่ย ว้าว ห้องเครื่องใสๆนะครับ เนี่ยเพจเดิมโรงงานไม่มีแกะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานโตโยต้าครบๆครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมครับ มาย้ำรายละเอียดกันอีกทีนึงแล้วกันครับคันนี้คือเจ้า Toyota VIGO CHAM นะครับ เป็นตัว Prerunner ยกสูงโรงงาน เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ตัวท็อปสุด VN Turbo นะฮะแคปเปิดได้ ปี สิบสาม แท้นะครับ คันนี้ผมขอเสนอขายในราคาเงินสดนะครับ เพียงแค่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ใครที่สนอกสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ฝากเด้อเดี๋ยวท่านดิฟ้าลั่นรถสวย ขอบคุณครับ